ไปฟลอเรนซ์คราวนี้มีของดีมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เป็นขนมหวานที่รสชาติอร่อย แล้วก็เป็นตำนานของเมืองนี้นะคะ จริงๆแล้วขนมเนี่ยค่ะ ก็คืออัลมอนด์คุกกี้หรือเรียกว่า Biscotti นะคะ Biscotti เป็นอัลมอนด์คุกกี้บางทีเขาก็เรียกว่า cantucci นะคะเมืองแรกที่ทำตรงนี้ชื่อเมืองพราโทเขาก็มามีชื่อเสียง แล้วก็มีร้านอยู่ในเมืองต่างๆ ในอิตาลีเยอะ โดยเฉพาะฟิเรนเช่ค่ะ หน้าตาของขนมเนี่ยค่ะ เราอะก็คงจะเคยเห็นแล้วล่ะนะคะเป็นเหมือนคุกกี้แข็งๆเนี่ยเอาไว้ทานกับอาจจะเป็นไวน์หวานหรือ dip กับกาแฟตอนเช้าจิ้มเลยเป็นคุกกี้ที่สามารถจิ้มกับกาแฟทานได้คุกกี้นี้มีทีเด็ดอยู่ที่การใช้อัลมอนด์นำมาทำกับแป้งอร่อยมากเลยโดยเฉพาะเวลาที่ทำสดๆใหม่ๆ รสชาติอาหารที่อร่อยมันคลาสสิกแล้วก็เป็นตำนานแล้ว เวลาไปอะค่ะรู้สึกว่าบางทีพอซื้อพวกนี้มาไม่พอแจกกันเลยค่ะ อร่อยมากจริงๆเลยอยากจะมาแนะนำของดีของอิตาลีเผื่อใครไปจะได้ลองซื้อมาหรือใครที่เคยได้ลองชิมแล้ว อาจจะมาเล่า experience ของการชิมขนมนี้ให้ทุกคนฟังทางนี้ได้นะคะ
ขอบคุณนะคะ เป็นแบบว่าออกไข่ๆแล้วก็มีแบบว่าหวานหวานออกนิดนึงออก
อร่อยค่ะ อร่อย นึกถึงขนมไข่แม่ไหนค่ะเหมือนเลยกลิ่นแล้วก็รสชาติกรอบข้างนอกนุ่มข้างในเหมือนเลยค่ะ
หวานมันนึกถึงเด็กตอนเด็ก มันกรอบแล้วมันก็นัวใช่ไหมอร่อยอ่ะอร่อย
อร่อยมากค่ะชอบค่ะขอบคุณค่ะ